สวัสดีครับพี่น้องครับที่ติดตามช่อง YouTube ปอยฝ้าย มาลัยพรนะครับเนาะ กำลังงามพี่น้องครับ กำลังงาม สำหรับต้นใบบัวบกโขดครับผม ธรรมศาสตร์พี่น้อง อัปเดตใบบัวบกโขดครับผม งามแล้วเด้อพี่น้องเด้อ เอาละครับ สำหรับมื้อนี้นั่นสิเฮ็ดหยังแหน่นะครับ พอดีอ้ายเพิ่นมาตัดต้นดีปลีออกนะครับ บ่แม่นตัดออก หมายถึงตัดแต่งนะครับ ลูกมันดกดกครับ สิไปเก็บลูกดีปลีนะครับ แล้วก็อยากเรียนถามพี่น้องนำว่า สมควรเอาไปเฮ็ดอิหยังแหน่อะไรบ้างจั่งซี้นะครับ เอาไปตากแห้งบ่ครับ หรือเอาไปเข้าตู้เย็นไว้นะครับ หลายเติบครับพี่น้องครับ มาเบิ่งกันครับ สำหรับต้นดีปลีนะครับ นี่ครับ ตัดแต่งทรงผมใหม่นะครับ มันงำกันกับต้นยานางครับ ยานางไปบ่รอดเลย สู้ดีปลีบ่ได้ ก็ถือว่าตัดแต่งแหละครับผม นะครับ ที่กองอยู่พี่ พี่น้องเอ้ย ก็เลยสิมาเก็บหมากมันไว้ นี่หลายอยู่ครับ เอาละครับ บาดนี้ โอ้ย เต็มอยู่ มีแต่หน่วยอันใหญ่ๆ นะครับ สำหรับท่านใดเคยเฮ็ด แนะนำมาได้เด้อครับเด้อ เฮ็ดจั่งใดแหน่ เอาตากแห้งแล้วตำไว้บ่ บดไว้ใส่ปุกไว้บ่ครับ แล้วเอาไปเอาไว้ใส่อิหยังบ้างจั่งซี้นะครับ ขอคำแนะนำจากพี่จากน้องเด้อ เอาละครับ เก็บก่อนมื้อนี้ สมบูรณ์ดีครับ นี่ครับผู้ตัดแต่งครับ ไอ้ปั่นหำตรงนะครับ <laughs> ไอ้ปั่นหำตรง
อย่าลืมเด้ออย่าลืมเด้อ
ออกกำลังกายแต่เช้าแท้
ฝากเด้อช่องไอ้ปันน้ำตรงเขาไปเบิ่งเด้อ
ฝากหน่อยเด้อไอ้ปั่นหำตรงพอนะ
น้ำตรงก็สิหำเอาตรง
ครับว่าไอ้ปั่นหำตรงนะ
ปลูกไว้สองต้นเป็นหน่วยแล้วบักเขือ
ฮะ เอ้ยมะเขืออันนั้นขึ้นแล้วเห็นบ่
ได้นั่นแหละ
ไอ้ได้น้องมาปลูกเนาะ
เนี่ย เขือศรีสะเกษ มันก็ศรีสะเกษ
อันนี้มะละกอแม่คือมะละกอกระเทยบ่นี่เบิ่งบ่ออก เอาละครับเก็บก่อนมานี่
เขือกรีน
มันซ่ามันซ่า
ไปเขียนจะนั่งคอยต่อยแล้ว ที่เขียนเล่นเก็บไปทำไมดีปีนแล้ว
นี่ครับใหญ่ครับโอ้ยมานะพี่น้อง ตกครับ ใหญ่ๆงามๆทั้งนั้นเลย หน่วยอ่อนมันเหนียวไว้ถ้าใส่ผัดบ่ครับ คือใส่ได้เบิด สิได้ไปค้นทั้งเบิ่งใน YouTube อยู่พี่น้อง สิได้หลายอยู่เดะนี่ บ่เคยเก็บไว้จักเทื่อครับ มีแต่ปลูก เขาเจ้าก็ว่ามันเป็นสมุนไพรดีเด้นี่เพิ่นว่า ครับพี่น้องโอ้ยยังอีกหลายอยู่ครับนี่ พี่ สิเต็มกล้องแล้วครับ ยังอีกกล่องบักใหญ่เลย นี่ครับ หน่วยสุกก็มีครับลูกสุกก็มี ผมเพิ่งเห็นลูกสุกมัน แดงๆเละๆ ก็เลยเอาในมันหยอดไว้ <laughs> ครับไปเรื่อยๆครับอาจจะได้ หลายขีดอยู่ครับ บ่พอครับพี่น้องครับ ล้นกล้องแนวนี้มาใส่ใหม่ครับ ยังเหลือหลายอยู่เด้อพี่น้องเด้อพุ่นเด้อ โอ้สิบ่ได้เป็นโลพุ่นบ่นี่แหม พุ่นน่ะ ไปเรื่อยๆพี่น้องครับนี่เห็นบ่ สุกก็มี สุกก็มีสุกก็มีปลอดสารพิษจ้า คล้ายๆผัดคล้ายๆพริกไทยเนาะพี่น้อง แต่กินกับคล้ายๆกันนะครับเอาไปตำ ผัดชาบางเด้เนาะพี่น้องเนาะผัดชาปลาคังเนาะ หิวข้าวแล้ว
หิวข้าวแล้วบ่
หิวแล้ว สั่งคน
ตั้งไหน
สั่งคน
ตั้งปัง
สั่งที่รัก ขี้จม
จมนั่นไหน คือว่าเราปั่นมาได้หรอก
เขาก็ว่าได้กินหิวก็หิว เจเฮาลดความอ้วนวะนะ แล้วยังก็บ่มีให้เตรียมให้จักเม็ด เรียบร้อยแล้วครับพี่น้องครับได้หลายอยู่ครับพี่น้อง โอ้เต็มกล่อง เต็มกล่องกับอีกซ้ำ หนึ่ง กิโลครับ หลายเติบขอโทษมุมกล้องนะครับบ่มีผู้ไทยให้นี่พี่น้องครับ โอ้ เอาละครับ ครับพี่น้องครับเรียบร้อยแล้วครับ จะเคยตัดแต่งใหม่เนาะ อย่านั่งมันขึ้น โอ้หลายเสือพี่น้อง อยู่นี่ประมาณโลกว่าอยู่ดอกครับ นะครับ สวยงาม เสร็จสิ้นครับ สำหรับมื้อนี้นะครับภารกิจ เก็บหมากดีปลี แต่ว่าสิเอาไปเฮ็ดหยังนั่นนะครับ สิไปลองค้นหาความรู้ จากช่อง YouTube เบิงหรือพี่น้องมีหยังแนะนำคอมเมนต์เข้ามาได้เด้อครับเด้อ หมากดีปลีหรือต้นดีปลีทำอะไรบ้างจังซี่นะครับ ได้หลายอยู่ครับพี่น้องครับโอ้ยงามหลาย คือบอกพริกเนาะ โอ้โห โลกว่าโลพี่น้องครับ เอาละครับขอบคุณหลายๆครับพี่น้องที่ติดตามช่อง YouTube ปอยฝ้ายมาลัยพรนะครับทุกกิจกรรม ส่งไปให้ด้วยความคิดฮอดคิดถึงนะครับเด้อ คิดฮอดครับ พ้อกันคลิปหน้าครับมื้อแลงสิไปถ่าย บรรยากาศอยู่เสียงอีสานมื้อนี้แสดงอยู่ บางปูครับผมสิถ่ายพี่น้องเบิ่งเด้อมื้อแลงเด้อไปพ้อกันครับพี่น้องอยู่บางปูครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ